จริงๆมันให้ปัดลงเว้ยต้องบนแค่
ให้หมดเลยพี่นะ
เนี่ย แต่เราคิดว่าถ้าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่เสร็จอะ เนี่ย เอาแปรงลิ้นไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็ชอบอ่ะ อ่ะก็ต้องแปรงไอ้ครั้งจะรู้สึกว่าอ่ะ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 
อืม
ดู ไอ้สีฟันก็สีชมพูไอ้สีฟันก็สีชมพูน่ารักว่ะ อันนั้นก็สีชมพู
ดู มีธงอื่นไหมคะ
เป็นคนชอบแข่งขันเหรอ
ไม่บอกเลยว่าบ้านนี้เป็นสีแดง สีชมพูกับสีแดง แล้วเสื้อผ้าเป็นแบบนี้เว้ยแบบนั้นจริงๆเวลาเอามาแบบมาตากรวมกัน มันจะไม่มีสีอื่นนอกจากสีชมพูสีแดงและสีขาว
คือแกก็ชอบสีเหลืองค่ะ
อืม
กางเกงหลวมอ่ะ ยาวยาว
สุด สุดๆเลย
ดิขายาวแล้วขายาวแล้วนะ